ต้องพยายามให้แบบสีเขียวมันเยอะนะคะ ตอนนี้เรากำลังแพ้เรื่องเรียกว่าอะไร damage สวยมากทุกคนดูดิ มีแบบอ่างน้ำหน้าบ้านด้วย ว้าว ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะผู้ชมชื่อเจนะคะ กับเกม Kingdoms Reborn นะคะกับมาต่อกันกับ เมืองญี่ปุ่นของเรานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะหนูได้ไปเล่นนอกรอบนะคะ แบบว่า อย่างเชี่ยวชาญทุกคนแน่นอนจำนวนประชากรนะที่หนูไปฝึกมานี่โอ้โหมีเยอะมากนะคะและด้วยประสบการณ์นะคะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความสุขนะคะเกินร้อยนะคะ แน่นอนว่าโชกุน ตัวนี้นะคะ จะมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศนะคะ อย่างดีที่สุดนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะหนู คิดว่าเราควรที่จะมีการเชื่อมสัมพันธ์นะคะกับเมืองนี้นะคะ เมืองอีคันทรุตนะคะ เป็นเมืองรองนะคะ หนูได้เรียนรู้มาว่าเราสามารถที่จะเชื่อมเส้นทางการค้าได้นะคะ แล้วก็ยึดครองได้ทุกคนค่ะ หรือว่าทำลายล้างได้นะคะ ที่หนูไปฝึกเล่นมานี่คือแบบว่าดีนะคะ ขั้นแรกนะคะ เชื่อมต่อการค้าเนี่ยไปก่อน ทีนี้ก็จะได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ การเชื่อมต่อเส้นทางการค้านะคะโอเค ตอนนี้เมืองนี้นะคะ มีความสุขอยู่ 79 นะคะ แล้วก็มีประชาชนอยู่เกือบเต็มแล้วเนี่ยนะคะ ก็น่าจะสร้างบ้านเพิ่มได้ ไปเล่นรอบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ หนูอยากให้เมืองนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จให้จงได้นะคะ แล้วก็มีประชากร แล้วก็มีคุณภาพ มีประเทศที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น ท่าเรือประมง อันนี้ท่าเรือพาณิชย์สร้างไปเลยนี่ ลืมแล้วนะ จะทำอะไรนะ เขาก่อน <laughs> เรามีอาหารนะคะ พร้อมอยู่นะคะ แล้วก็ทำสาเกเยอะมากนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีเสื้อผ้าเพิ่มนะคะหนูคิดว่าเราต้องเพิ่มสินค้ามีค่าให้มากขึ้นแหละ อย่างน้อยอันดับหนึ่งเนี่ยต้องมีสัก3อันนะคะ เพื่อที่บ้านเรือนนะคะ จะมีการอัปเกรดได้มากขึ้น ทีนี้เนี่ยที่เราทำไวน์ไม่ได้เพราะมีแต่ว่ามีองุ่นเยอะขนาดนี้เนี่ย เพราะว่า เป็นเพราะเมืองเรานะคะ เราสร้างในเมืองที่เป็นเมืองญี่ปุ่นนะคะ หนูรู้เหตุผลแหละ ก็เลยไม่สามารถที่จะ ผลิตไวน์ได้นะคะ บางทีมันเมืองอะสมมติถ้าเราสร้างเมืองด้วยแบบไวกิ้งอะไรเงี้ย มันก็จะมีการทำไวน์ได้นะคะ ในเริ่มแรก แต่ว่าก็จะมีแค่เมืองญี่ปุ่นอย่างเดียวนะคะ ที่จะทำสาเกได้เหมือนกัน เก็ตใช่ไหมทุกคน เข้าใจอ่ะ เข้าใจ เรามาสร้างบ้านเพิ่มกันก่อนนะคะ บ้านตรงนี้ ความน่าอยู่เยอะดี นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย หนูจะพยายามยึดครองเมืองรองที่ใกล้เกาะเรานะคะ เมืองนี้นะคะ กับเมืองนี้ให้จงได้นะคะ นี่คือเนื้อหาของคลิปนี้ โอเค คิดออกแล้ว โอเคนะคะหนูจะพยายามยึดเมืองนี้ก่อนนะคะ คือขั้นแรกเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะเชื่อมเสร็จแล้วที่เราจะแบบว่า มีสัมพันธไมตรีเนี่ยก็คือไม่น่าจะมีได้นะเพราะว่าเราต้องการเมืองเขามากนะคะมีความอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยตรงนี้นะคะอยากได้มาเป็นฟาร์มนะคะเราก็ต้องพยายาม ทำลายล้างให้ได้นะคะยึดครองนี่ไม่น่ายึดครองแล้วนะคะอยากได้ที่ <laughs> โอเคฝึกทหารนะคะทีเนี้ยทุกคนสามารถถามหนูได้แล้วนะคะเผื่อใครแบบอยากรู้อะไรเงี้ยเพราะหนูโคตรจะตัวจี๊ดนะคะตัวตึงเล่นเกมนี้แบบตึงๆแล้วนะคะโอเคอัปเกรดทีนะคะหนูจะพยายามอัปเกรดพวกนี่ซามูไรทุกคน จะอัปเกรดการอาหารนะคะนี่ซามูไร ว้าวแล้วก็วิศวกรรมทหารนะคะเราจะยึดครองให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ได้ซามูไรมาแล้ว ทหารซามูไรกันเลยน่าจะโหดนะ เอาเงินไม่พออีกเร่งทำเงินขายของขายของโอเค 1,200โอเคเรียบร้อยสร้างท่าเรือประมงเพิ่มดีกว่านะคะทรัพย์สินมีค่านี่เรามีแบบว่าสาเกที่จะเพิ่มได้หนูว่าน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องปั้นดินเผาหรือเปล่านะ ดูก่อนนะคะอุตสาหกรรมที่เราทำได้นี่ไงโรงเฟอร์นิเจอร์นะคะที่จะเพิ่มเป็นสินค้ามีค่าดับได้นะ จะเพิ่ม ก่อน ไว้ตรงไหนดีต้องดูความน่าอยู่ก่อน ตรงนี้เราก็ทำฟาร์มได้นะเนี่ย ความน่าอยู่ในพื้นที่เราเยอะมากนะคะสร้างบ้านได้เยอะเลยแต่ว่าไม่มีที่จะทำเฟอร์นิเจอร์เลย ทำไปก่อนละกัน แถวนี้ละกันนะ บ้านไกลเกินไปสร้างบ้านก่อน ชึบ ดูดีเอ้ยหน้าหนาวแล้วยังไม่สร้างด่วนไปเลยนะคะบ้านไม่พอเงินก็จะไม่พอด้วยได้ซามูไรมา3คนแล้วโอเคเราจะมายึดของที่นี่นะคะเรียกได้ว่าแบบ ทำลายล้างเลยนะ ทำลายล้างโอเคใส่ไป ดูดิว่าจะแบบว่าได้ไหมโอ้ยังน้อยอยู่เลย มันจะดูเส้นขอบนี่นะคะถ้าสีเขียวเยอะแปลว่า จะมีโอกาสได้เยอะนะ ไม่เป็นไร สู้ไปก่อนแล้วค่อยเติมทหารเข้าไปนะคะสร้างคลังเก็บของ ต้องขายองุ่นแบบล้วนๆไปก่อนนะตอนนี้คือแบบว่า เอาเงินก่อนนะเอาไปทำไวน์ยังไม่ได้โอเคเราได้วิทยาวิศวกรรมการอาหารแล้วมันจะมีอะไรนะเพิ่มเป็นเครื่องดีดหินนะคะแล้วก็เรือโอ้ไหวไหมนี่ต้องพยายามให้แบบสีเขียวมันเยอะนะตอนนี้เรากำลังแพ้เรื่องเรียกว่าอะไร damage อันนี้เรามีชาเขียวเยอะแล้วนะเรามีที่ทำชาหรือเปล่าซูชิบาร์ อุตสาหกรรมโรงกลั่นสาเก ร้านตัดเสื้อ ยังไม่มีร้านทำชานะคะแต่มีใบชาอย่างเดียวเกาะใช่ไหมหรือว่าใช้โรงกลั่นสาเกอ๋อไม่ใช่ผลไม้หมดนะคะทำสาเกข้าวไปก่อนละกันโอเค ตายแล้วเสริมกำลังเข้าไปนะคะใช้เครื่องมือดีดหินนี่เห็นไหมเชือกสีเขียวมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคแล้วเราก็ฝึกทหารรอ ต้องยึดเมืองนี้มาให้ได้ เสริมกำลังเข้าไปเรื่อยๆนะคะโอ้เขามีคนเยอะมากอะ่ะต้องพยายามทำ damage เยอะๆหนูว่านะ ต้องได้พื้นดินที่นั้นมาให้ได้ อุ๊ยบ้านเลเวล5หลังแรกหลังไหนวะเดี๋ยวนะบ้านเลเวล5เหรอคะนี่โอ้โห สวยมากทุกคนดูดิมีแบบ อ่างน้ำหน้าบ้านด้วยว้าว บ้านสวยจัด สวยมากสวยมาก โหสวยเลยอะ เสริมกำลังไปเรื่อยๆนะคะหนูว่าเราน่าจะทำได้นะน่าจะสามารถทำลายล้างไปได้ถ้าเราทำลายล้างเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าสู้มีคนมันจะมีแบบว่าคนสู้เยอะนะคะแต่ว่าถ้าเราแค่ยึดครองเนี่ยจะ ไม่เนิ่นนานขนาดนี้นะคนจะไม่เยอะขนาดนี้เหมือนกับถ้าทำลายล้างเลยเนี่ยมันจะแบบโอ้โห ออกมาแบบว่าทำศึกกันทั้งหมู่บ้านเลยว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยมันจะยากกว่าการยึดครองนิดหน่อยนะคะ โอเคตอนนี้เรามีแร่เหล็กมีเหล็กแล้วนะคะขนสัตว์ อาหารน่าจะโอเคอยู่หนูสร้างฟาร์มตรงนี้เพิ่มนะคะชึบนี่แถวนี้ ปลูกกะหล่ำปีละกันสมุนไพรเอ้ยสมุนไพรเราน้อยละค่ะเพิ่มเลยละกันก็ส่วนนี้ ด้วยนะคะปลูกกะหล่ำปี ตรงนี้ด้วย ชึบโอ้ตรงนี้ก็ทำได้นะ ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวจริงมะเนี่ยโอ้โหหนูลืมดูนะคะต่อโอ้เริ่มใหม่เลยโอ้หนูลืมดูว่า <laughs> แย่เลยไม่เอาเดี๋ยวค่อยสะสมใหม่นะคะ โอ้โหหนูลืมดูไงกดคูณ3ไปอะคูณ4เนี่ยเจ๋งเลยไม่เป็นไรเราเอาใหม่นะคะ หนูคิดว่าเราต้องมีทหารมากกว่านี้เนี่ยหนูว่าต้องมีทหารเนี่ยทหารเสือมีซามูไรอันนี้อะไรอะ ซามูไรคาวลี่ซามูไรที่ขี่ม้า โอ้ยต้องรีบอัพแล้วค่ะ <laughs> ไม่พอซามูไรไม่พอโอเคแล้วงั้นเรามาพยายามเพิ่มคนก่อนนะคะจะได้มีทหารเพิ่มได้ชื่อ อาหารหนูว่ายังไม่พอนะหนูจะเพิ่มอาหารอีกนะคะ ยังไม่พอเท่าไหร่ทำฟาร์มตรงนี้ด้วยนี่ ฟาร์มนี่สำคัญมากนะคะต้องพยายามมีเยอะๆที่อุดมสมบูรณ์เราเยอะมากนะคะตรงนี้จริงๆแล้วอะตรงแถวนี้ค่ะอุดมสมบูรณ์มากทุกคนแต่ว่าเราเอามาสร้างบ้านสร้างอะไรหมดอะหนูว่าอนาคตอะอาจจะตัวแถวเนี้ยอาจจะต้องเป็นฟาร์มหมดเลย เอาบ้านหลังนี้ออกดีกว่าไหมนี่ก็ให้ตรงนี้เนี่ยเป็นฟาร์มนะคะจะดีกว่าเขียวมากเขียวสุดๆ โอเคเขาสร้างกันเร็วเหมือนกันเนี่ยเริ่มสร้างแล้วนี่มีเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ มีของมีค่า3อันแหละเดี๋ยวบ้านก็จะค่อยๆทยอยดี สุดๆทีนี้ถ้าเราอยากได้แบบว่าเงินเยอะๆขึ้นเนี่ยบวกตรงนี้นะคะเราก็ต้องแบบว่ายึดครองก็ได้นะยึดครองเมืองอื่นหนูอยากไปยึดครองจังถ้ายิ่งไกลไปยึดครองเมืองไกลเท่าไหร่นะคะก็จะลบ damage เท่านั้น ก็คือสมมติหนูลองเมืองนี้ก่อนไหวปะวะเนี่ยเดี๋ยวหนูอัพก่อนแล้วกันออกจากเมืองเนื่องจากไม่มีบ้านอ้าวแง่บ้านไม่พอหน้าหนาวแล้วได้ซามูไรอันนี้แล้วนะคะ อันนี้จะได้อย่างไร ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆเพิ่มเทคโนโลยีการทำฟาร์มเข้าไป นะคะเทคโนโลยีป่าไม้ ต้องคอยอัปเกรดเรื่อยๆนะคะประเทศเราจะได้แบบไปเรื่อยๆโรงตีเหล็กประมงน้ำลึกอ๋อหนูจำได้แล้วคลิปก่อนเราจะทำยุคเรืองปัญญาให้ได้นี่หว่าแต่ว่าหนูว่ายังอีกไกลอีกนาน ทำฟาร์มเลี้ยงผึ้งก่อนละกัน ดูซิซามูไรขี่ม้านะคะใช้เหล็กโอ้ไม่ได้ใช้เงินนะคะก็ดีนะจะได้ไม่เสียเงินเราก็มีแท่งเหล็กอยู่จะย้ายสถิติตรงนี้ออกไปนะคะเพราะว่าตรงนี้เอาเป็นทำฟาร์มแทนตรงนี้ปลูกสมุนไพรโอเคอุ้ยยาหมดแย่แล้วต้องเพิ่มฟาร์มเยอะๆนะคะทุกคนสำคัญมาก บ้านเราค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ปลูกสมุนไพร หมดเลยตรงนี้ โอเค ดูดี ฟาร์มเลี้ยงผึ้งนะคะก็แถวนี้ละกัน หนูชอบเกม นี้มากนะคะทุกคนแบบว่าเป็นเกมสร้างเมืองที่หนูชอบที่สุดละมั้ง อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะคะโคตรหนุกอะฟาร์มตรงนี้เพิ่ม แต่ว่าซีรีส์นี้หนูอาจจะเล่นให้แบบจบเมืองนี้แล้วก็อาจจะมาไม่เล่นต่อนะคะเล่นเกมอื่นพอแบบว่าเมืองเราถึงจุดสูงสุดนะคะก็ แต่หนูว่าอีกนานนะได้อีกหลาย EP เลยแหละความรู้สึกเพราะว่าก็เยอะเหมือนกันคือมันต้องเล่นอีกหลายปีอะ ต้องการวัตถุดิบข้าวหมดเหรอจริงมะเนี่ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยว อาหารมันหมด ไม่นะ ตรงนี้ปลูกข้าวได้ไหมหนูเปลี่ยนตรงนี้เป็นปลูกข้าวนะคะปีหน้า ต้องกลับมาปลูกข้าวแล้ว เอ๊ะจริงตรงนี้น่าจะปลูกข้าวได้นะเลือกปลูกไม่ได้นะคะต้องปลูกรอบๆแถวนี้เพิ่มอันนี้ต้องทำลายก่อน ไปปลูกที่อื่นนะคะ ใกล้แม่น้ำแถวนี้ได้ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไปนะคะเรื่องอาหารนี่สำคัญมากอาหารและหยูกยานะคะยาหมดแล้วนี่ไงแล้วก็เพิ่มร้านทำยานะคะเราไม่มีร้านทำยานี่หว่าใช่ไหมลืมว่ะไม่มีร้านทำยานี่ไงโรงผลิตยานะคะมาเลย โรงผลิตยาจะแปรรูปตัวสมุนไพรนะคะให้เป็นยาตรงไหนดีนี่หลายๆอันเลย3ที่เลยนะคะสำคัญมากเรื่องยาโอเค บ้านเมืองกำลังไปได้ดีนะคะ คนเข้ามาอย่างไวอาหารเหลือน้อยแล้ว <laughs> เริ่มมีวิกฤตละค่ะอาหารเหลือน้อยเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเดี๋ยวนะ ประมงน้ำลึกนะคะหาอาหารจากน้ำลึกตอนนี้รายได้เราดีขึ้นนะคะแต่ว่าเรื่องอาหารนี่ลดลงต้องรีบเพิ่มอาหารนะคะ อย่างยิ่งเลยตอนนี้เพิ่มฟาร์มแถวนี้ ฟาร์มเพิ่มฟาร์ม ประมงน้ำลึกมาแล้วนะคะ ฟาร์มหมดเลย <laughs> รอบนี้ฟาร์มหมดเลยสร้างถนนนะคะการประมงน้ำลึกมาแล้วนะคะต้องเอาให้มันติดทะเล ไม่อยากให้ใกล้บ้านเดี๋ยวเหม็นปลานี่ทะเลน้ำลึกจะได้ปลาทูน่าน้ำลึกมานะคะซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญเหมือนกัน เราพอที่จะยึดครองได้ไหมนะเนี่ยสร้างเรือมาสักลำหนึ่งนะคะแล้วก็ซื้อไอ้เครื่องดีดหินเนี่ยเครื่องดีดหินนี่สำคัญนะเพราะว่า damage มันเยอะนะคะทุกคนอ๋อโอเค บ้านไม่พอ สร้างบ้าน อาหารกลับมาดีขึ้นแล้วต่อไปเราจะเพิ่มสินค้าอันดับ2อีกอันหนึ่งนะคะที่เราทำได้จะเป็นพวกเทียน เทียนมี นี่ไงโรงหล่อเทียนนะคะวิจัยเลยแล้วก็ต่อไปก็โรงตีเหล็กเทียนก็ผลิตจากขี้ผึ้งนะคะส่งมาจากโรงเลี้ยงผึ้งแล้วก็มาต่อที่โรงหล่อเทียนนะคะ โอเคได้แล้ว เอาโรงหล่อเทียนอยู่ แถวนี้ก็ได้ด้วยกันตรงนี้ละกันนะคะโอเคก่อนปิดคลิปนะคะเราจะไปทำการทำลายล้างนะคะที่นี่ดูว่าจะได้ไหมนะคะหนูมีเครื่องมีเรือมีเครื่องดีดหินมีซามูไรม้ามีซามูไรอีก5คน ดูดิว่าจะได้ไหมโอ้เส้นเขียวไปไกลเหมือนกันนะคะ เฮ้ยดูดีดูดีอาจจะได้ก็ได้นะ damage เราเยอะอยู่เฮ้ยทุกคนหนูว่ารอบนี้ได้ว่ะ ดูเลย ถ้ายิ่ง damage เราทำให้คนแบบว่าเสียไปเนี่ยก็จะ damage ยิ่งเยอะนะคะดูความเขียว อาหารเหลือน้อยอีกแล้วอาหารยังไม่พอนะคะตอนนี้ ยังไม่พอจริงๆโอ้ ขนาดเรามีแบบว่าที่ทำฟาร์มเยอะอยู่นะ แต่ก็แบบว่ายังไม่พอ <laughs> ตรงนี้เป็นฟาร์มหมดเลยได้ไหมเนี่ยได้อยู่ ปลูกกะหล่ำปี ปลูกนะคะพลัม ตรงนี้เนี่ยยิ่งอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่แบบว่ามีแบบปลูกนาสบายทุกคนดูดิเขียวแบบไม่รู้จะเขียวยังไงอ่ะต้องได้ให้ได้นะคะทุกคน ที่นี่ อาหารหมดอาหารหมด อาหารหมดจริงจังมากตอนนี้ หนูต้องรีบทำฟาร์มเพิ่มนะ บ้านเลเวล6มาแล้ว ทำเกษตรกรรมฟาร์มสุกรนะคะ ได้แน่นอนทุกคนเชื่อหนูเชื่อมือ นี่เขียวแบบเต็มมากหนูว่ามีเครื่องมือดีดหินอะดีนะแบบว่า damage มันเยอะ Damage เครื่องมือเนี่ยมันจะไอเครื่องมือพวกป้อมปืนหรือว่าพวกนี้มันจะอยู่ข้างหลังสุดใช่ไหมคะแต่ว่า damage มันเยอะมาก เราต้องฝ่าคนไปก่อนอะถึงจะฆ่าไปถึงเครื่องมือหินได้อะ เป็นแบบว่า damage สำคัญ ได้แล้วเย่ทำลายล้างไปเลยนะทั้งเมืองแบบทำลายล้างไปเลย นะคะแล้วก็ซื้อยึดครองจังหวัดเย่ได้แล้วทุกคน ปลดล็อก achievement <laughs> ดีจุงเบยนะคะแล้วก็ทำฟาร์มแถวนี้ได้นะตั้งสวนเพาะพันธุ์องุ่นตรงนี้ก็คือสามารถปลูกองุ่นได้ทั้งอันเลยอ่ะนี่หนูจะเอาไว้ปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะก็เป็นแบบนี้ละกันนะนี่มานี้เยี่ยมโอเคฟาร์มเราเยอะมากที่สุด โอเคนะคะก็คลิปนี้วันนี้ประมาณนี้ก่อนละกัน นะคะทุกคนค่ะไว้คลิปหน้าไว้ต่อกันนะคะอาจจะแบบเล่นเกมนี้สลับเกมอื่นไปนะคะเพราะว่าหนูอาจจะมีเล่นเกมอื่นด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย